แก ร้อนไหม
ร้อนไม่ไหวแล้วค่ะ
ทำไมมันร้อนอะไรขนาดนี้วะ
นั่นน่ะสิเหมือนซ้อมอยู่นรกเลยเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ดาวโลกไม่ใช่หรอทำไมมันเหมือนดวงอาทิตย์ขนาดนี้เนี่ย ไม่ไหวแล้วนะ
แก แล้วทำไมโลกเราถึงร้อนขนาดนี้มันเกิดจากอะไรอ่ะ
ก็นั่นน่ะสิ มันเกิดจากอะไรนะ
ฉันคือเฮอร์ไมโอนี่ ฉันคือผู้พิทักษ์โลก อยากรู้ใช่ไหมว่าโลกของเราร้อนขึ้นได้อย่างไร ฉันจะมอบตาวิเศษให้
ตาวิเศษ
อยากเป็นเฮอร์ไมโอนี่จะเสกให้พี่มาลดโลกร้อน อยากทำให้พี่ได้รู้ว่าแยกขยะมันดีแค่ไหน
ปัจจุบัน ภาวะโลกร้อน หรือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ได้ทวีคูณความรุนแรง และส่งผลกระทบต่อมนุษย์ และสภาพแวดล้อมอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งเป็นผลมาจากก๊าซเรือนกระจกในชั้นบรรยากาศที่เพิ่มสูงขึ้น ตัวแปรสำคัญคือ การเพิ่มขึ้นของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดจากกิจกรรมของมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นการเผาไหม้เชื้อเพลิงฟอสซิล การผลิตในภาคอุตสาหกรรม การบริโภคสินค้าที่สูงเกินความจำเป็น หรือแม้กระทั่งกระบวนการในการจัดการขยะที่ไม่ถูกวิธี
โรงเรียนเชียงของวิทยาคมมีมาตรการการคัดแยกขยะก่อนทิ้ง โดยแยกเป็นขยะพลาสติก เรามีการเก็บรวบรวมเพื่อนำไปขายเพื่อนำไปสู่กระบวนการรีไซเคิลเกิดเป็นเศรษฐกิจหมุนเวียนต่อไป กล่องนมหรือกล่องเครื่องดื่มต่างๆ เราจะมีการพับ ล้าง เพื่อส่งไปยังโครงการหลังคาเขียว เพื่อนำไปรีไซเคิลเป็นหลังคา ช่วยเหลือผู้ประสบภัย
กระดาษใช้หน้าเดียวนำกลับมาใช้ซ้ำ กระดาษที่ใช้แล้วสองหน้านำมาสร้างสรรค์งานศิลปะ กระดาษที่ไม่ใช้แล้วนำมาชั่งขายเพื่อนำเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิล และขยะอินทรีย์ตัวการเกิดก๊าซมีเทนที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนมากกว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ถึง 25 เท่า หมักกับมูลไส้เดือนเพื่อผลิตเป็นปุ๋ยอินทรีย์ใช้ภายในโรงเรียน
เมื่อเราคัดแยกขยะแต่ละประเภทแล้ว ขยะทั่วไปที่เหลือก็จะมีปริมาณที่ลดลง สามารถช่วยลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นตัวการหลักทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจกได้
คัดแยกขยะ อย่าละนิสัย ก่อนทิ้งลงไป คนไทยยะได้
ถ้าว่าล้าสา โลกจะฮ้อนไหม้ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ดังนี้
อันเป็นต้นเหตุเฮาได้ไขจี้เจิญจวนน้องปี้ตึงญิงและจาย
แยกเต๊อะขยะ ขี้เห่อตั้งหลาย ฮ่วมใจคนไทย กู้คนจ้วยกั
ไม่มีมนต์วิเศษหนูมีก็แค่หัวใจ
น
จะท่องคาถาว่าลดโลกลดโลกร้อนกันได้ไหม ขอเสกให้ลดได้ปะ